จิตของพวกเฮาเนี่ย ที่มันไปเวียนว่ายในวัฏฏะเนี่ย บ่จบบ่สิ้นเนี่ยก็ย้อนจิตของพวกเฮาเนี่ยมันเกาะจิตตสังขาร แค่นั้นเองเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะบ่รู้ จิตจึงไปปรุงแต่ง เมื่อจิตยึดแล้วก็อาศัยการปรุงแต่งแล้ว ที่นี่มันก็ อาศัยเมื่อปีเมื่อชาติแล้ว เชื่อ ว่าเป็นอารมณ์เจ้าของ เชื่อว่าเป็นภาพที่เฮานึกเอง เชื่อว่าตอนนี้กำลังเว้าว่าซั่น ทั้งๆที่จิตนี่มันเว้าบ่ได้ จิตนี่มันปรุงแต่งเป็นภาพบ่ได้ จิตนี่มันปรุงอารมณ์บ่ได้ ที่มันปรุงได้ก็ย้อนจิตตสังขารมันปรุง อาการของจิตนั่นน่ะมันเป็นผู้ไปปรุง โตจิตแท้ๆเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวข้องเลย เข้าใจบ่ จะว่าไปนี่ก็คือว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันจะคิดแบบใดก็ซ่างนะ มันเฮ็ดหยัง จิตบ่ได้ดอก มโนภาพเนี่ยมันจะปรุงแต่งแบบใดก็ซ่างนะ มันเฮ็ดหยังจิตบ่ได้ อารมณ์ก็คือกัน มันจะอารมณ์แบบใดก็ซ่างนะ มันเฮ็ดหยังจิตบ่ได้ พวกเฮาเข้าใจให้มันได้เด้อ